มาดูเจ้าตูบพันธุ์ชิวาว่า มาจากเม็กซิโกครับท่านผู้ชม ไม่ได้ซื้อหรอกครับ คุณครูยกให้ครับ พอดี สุนัข หรือเจ้าตูบของคุณครูมีอยู่ คลอดมา3ตัวครับ ก็ ยกให้ผม1ตัวครับ <laughs> คุณครูยกให้ครับมาดูนิสัยเขาครับผม ดีอย่างครับเพราะตัวเขาไม่ใหญ่ครับตัวขนาดนี้ ตอนนี้เขากำลังเล่นครับ เพราะว่า อาบน้ำเขาเมื่อวานแล้วครับ ผมก็จะอาบน้ำเจ้าตูบเขาตัวนี้2 วันอาบครั้งนะครับเพราะว่าเขาเล่นและทีนี้ เหงื่อเขาเยอะครับ ชื่อของเขาคือ มะขามป้อมนะครับพอดีลูกสาวตั้งชื่อให้ว่าเป็นมะขามป้อมครับ มาดูกันเลยครับว่า เจ้าตูบมะขามป้อม วันนี้เขาเล่นอะไรกันครับ เขาเล่นเลยลูกเล่นเลย ผมก็ซื้อเจ้าตัวนี้นะครับเป็นกระดูกเทียมนะครับกระดูกเทียม รู้สึกว่าจะเป็นหนังอะไรสักอย่างนะครับเป็นหนังสัตว์เขาอัดมาครับ เอาไว้ให้ เจ้าตูบ กัดครับฟันมันคมมากครับนะครับ เขากัดเล่น ผมก็เอาเจ้าตูบ มะขามป้อมมาเลี้ยงประมาณสัก1 เดือนนะครับท่านผู้ชม ดูนะ อายุเขาก็ประมาณ3 เดือนครับอายุเขา3 เดือนแต่เอามาเลี้ยง ได้1 เดือนแล้วครับ ดูผมขยับกล้องให้ครับ อย่างนี้แหละดูให้เต็มที่แล้ว เอาเล่นเลยลูก เล่นเลยเล่นเลย ข้าวไม่เอาแล้ว เริ่มนอนแล้วครับ เริ่มนอนแล้ว
มันบ่ได้นอน
เบื่อแล้วครับ
เขาตีตัวเก่า
เจ้าตูบเริ่มเบื่อแล้วครับ เล่นสิครับท่านผู้ชมกำลัง ชมอยู่ที่บ้านครับ
ถูกไปเล่นบนหัว
เล่นเลยลูกเล่นเลย เล่นเต็มที่เลย เล่นแล้วเหรอ ไม่เล่นจะพอแล้วนะ เอาเลย เจ้านี่เอาเลย ไม่อยากเล่นแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> เบื่อแล้ว <laughs> มองหน้าแป๋ว โอ้โห มองหน้าผมนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็คงจะ อำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ บ๊ายบาย